นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน อ่ะวันนี้
โหฝ้ายเธอใช้ iPad รุ่นใหม่เลยเหรอ ใช่ เพราะเราซื้อให้ของขวัญวันเกิดน่ะ
ดีจังน่าอิจฉาอ่ะ
ใช่ ฉันรู้
นะคะวันนี้ครูก็มีใบงานมาให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนเขียนตรงกลางว่าบันทึกการออมเงินของฉัน โดยที่นักเรียนจะต้องจับกลุ่มกลุ่มละ 4 คน และสมาชิกในกลุ่มนะคะ ก็ต้องมีส่วนร่วมในการทำงานนี้ทุกคนนะคะอ่ะเดี๋ยวครูแจกใบงานให้
นี่ส้มเธอหาข้อมูลตรงนี้นะเดี๋ยวเราเขียนให้ แล้วเธออยากจะช่วยอะไรไหม
พวกเธอทำเลยเดี๋ยวจะจ่ายเงินให้คนละร้อยดีไหม
โอเคก็ได้เดี๋ยวพวกเราทำเอง
พี่ส้มช่วยเขียนงานเราให้หน่อยสิงานนี้ไม่เยอะหรอก สี่สีพอไหม
แต่งานนี่น้อยมากเลยนะทำไมเธอไม่ยอมทำเองล่ะ
ไม่เอาอ่ะ เราจะรีบเก็บ เอาไว้ด้วยนะส้ม ส้มวันนี้เราขอดูคำตอบของเธอได้ไหมเราให้1,000เลยนะ
โห1,000เลยเหรอ เธอเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ เธอไม่กลัวครูจับได้เหรอ แต่เรากลัวนะ
ไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวเราจะดูแบบเนียนๆโอเคไหม
โอเคก็ได้ก็ได้อย่าให้ครูจับได้นะ
โอเค
วันนี้นะคะครูจะมาประกาศคะแนนที่เราสอบกลางภาคไป แต่ก่อนที่คุณครูจะประกาศคะแนนนะคะ นักเรียนครูมีเรื่องจะมาแจ้ง วันนั้นที่นักเรียนสอบกลางภาคไปนะคะครูได้ทำข้อสอบออกเป็น 2 ชุด โดยแถวที่ 1 เป็นชุดที่ 1 และแถวที่ 2 เป็นชุดที่ 2 นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้ข้อสอบไม่เหมือนกันนะทำให้ครูรู้เลยว่าห้องเราเนี่ยมีคนแอบลอกข้อสอบกันนะคะ หลังจากที่รู้คะแนนกันไปแล้วนะคะฝ้ายเดี๋ยวตามครูไปที่โต๊ะด้วย ส่วนนักเรียนคนอื่นนะคะทำใบงานที่คุณครูได้แจกไปให้เสร็จนะคะ
เธอทำแบบนี้ทำไมฝ้าย
หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะครู หนูแค่อยากสอบผ่าน
หนูรู้ไหมว่าที่หนูทำมันผิด การที่หนูนำเงินไปจ้างเพื่อนทำงานมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี การที่หนูลอกข้อสอบเพื่อนก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี หนูว่านำเงินไปจ้างเพื่อนทำงานทำให้หนูไม่มีความรู้ หนูก็เลยสอบไม่ได้ หนูก็เลยต้องลอกเพื่อน ครูอยากรู้ว่าหนูนำเงินมาจ้างเพื่อนเนี่ย หนูเอาเงินมาจากไหน
หนูแอบยิงเงินพ่อกับแม่มาค่ะ หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ หนูขอโทษค่ะ
ครูอยากให้หนูตั้งใจเรียน แล้วกลับไปขอโทษพ่อกับแม่ซะนะ ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง ไม่ต้องกลัว
ขอบคุณค่ะครู หนูจะตั้งใจเรียน แล้วกลับไปทำงานเองค่ะครู